SAMUT SAKHON และ
BUENG KAN แล้วนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือขอเสียงกรี๊ดจากทางด้านนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอดังอีกหน่อยได้ไหมคะ เอาละค่ะ ไปเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนุรัตน์พรหมายน ชื่อเล่นชื่อจีจี้ค่ะ Road to Miss Universe SAMUT SAKHON และ BUENG KAN ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูอยากจะ present ตัวเองนิดหน่อยนะคะ หนูอายุ 24 ปีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ผู้ประกอบการธุรกิจร้านขายของเบเกอรี่นะคะ หนูพูดวันนี้เนี่ยไม่ได้อยากจะมาขิงนะคะ แต่หนูอยากจะบอกกับทางกองประกวดนะคะว่าหากมีหนูอยู่ในองค์กรเนี่ยหนูจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะความฝันของหนูเนี่ยก็คือการเป็นนางงามด้วยเช่นกันนะคะ ความฝันก็มีไว้ให้ตามล่านะคะ ถ้าเราไม่ล่าเราก็จะเป็นได้แค่ความฝันไม่ใช่ความจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจงสร้างความจริงให้บังเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดาดาสุขสบาย ชื่อเล่นชื่อดาดา Miss U Rose U Miss Universe SAMUT SAKHON และ BUENG KAN ค่ะ ขออนุญาตชีเสิร์ฟนะคะ SAMUT SAKHON ไม่ได้มีดีแค่ของทะเลสด แต่มียาดาที่เป็นของดี SAMUT SAKHON ค่ะ
ณัฐธิราสังทอง ออมสินค่ะ Road to Miss Universe บึงกาฬค่ะ ก็ออมสินนะคะเป็นคนที่ปั้นตัวเองตั้งแต่ผู้ติดตาม0จนถึง 1 ล้าน 1.8 ล้านด้วยตัวคนเดียว นักร้องก็เป็นไปได้ ดีเจก็เป็นไปได้ แล้วจะเป็นคนที่มีมงได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกณัฐพร ทองเจริญทรัพย์ Road to Miss Universe สมุทรสาคร บึงกาฬ น้องไข่มุกอายุ 17 ปีนะคะปีนี้ก็ได้ถือว่าเป็นน้องเล็กของกองเลยหรือเปล่า <laughs> ก็ New Product สมุทรสาคร is me นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกหลานชาวหลักสามสมุทรสาครคนนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐธิดาจูคำ อุ้ม ตอนนี้น้องอุ้มอายุ 18 ปีค่ะคติประจำใจของน้องอุ้มนั่นก็คือ Success begin with self belief ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากตัวเราเอง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นีน่าแคโรไลน์สังคำผลค่ะ ชื่อเล่นชื่อนีน่าค่ะ ปัจจุบันเป็นนักแสดงนะคะ เส้นทางวงการบันเทิงของน่าไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ทั้งนักแสดงนางแบบและโฆษณา และนางงามคือความฝันสุดท้ายของน่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เดมาสิริประมังกรกุล เดมา Road to Miss Universe สมุทรสาครและบึงกาฬ ขายเก่ง ปิดดีลง่าย Live Connection เดมาไม่ได้แค่ขายเก่งในไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะ แต่เดมาอยากจะส่งต่อความมั่นใจและความมีเสน่ห์ให้กับผู้หญิงนะคะ เพราะเดมาเชื่อว่าความเป็นผู้หญิงนะคะ คู่ควรกับความเฉิดฉายนะคะ และณวันนี้ที่เดมามาอยู่ตรงนี้ เดมาพร้อมแล้วที่จะเฉิดฉายไปพร้อมกับมีวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บัวปวิกาพัฒนากุลนะคะ Road to Miss Universe สมุทรสาคร and บึงกาฬค่ะ บัวอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้บัวมา ได้ทำตามความฝันประกวดนางงาม Miss Universe ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมิวันนะคะ และก็ทุกคนที่ให้โอกาสค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เฌอแตมนะคะ Road to MUT สมุทรสาครค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมสาขารัฐศาสตร์ค่ะ หนูอายุ 17 ค่ะ เป็นน้องใหม่ค่ะ ฝากแม่แม่พี่ๆน้องๆ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะพลอยไพลินภักดี Road to Miss Universe สมุทรสาครบึงกาฬค่ะ สิ่งที่พลอยอยากจะพูดในวันนี้คือ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ สานฝันให้สำเร็จ ถึงแม้พลอยจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่พลอยก็มีอะไรเด็ด ผู้หญิงอายุ 41 ก็จะสามารถสร้างฝันให้กับความสำเร็จให้กับเวทีนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ